ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมอย่าถามเลยนะครับว่าน้ำมันจะรั่วลงทะเลหรือไม่เพราะว่าคำถามจริงๆคือ มันจะรั่วลงสู่ทะเลเมื่อไหร่ต่างหากครับ The Standard รวบรวมสถิติน้ำมันที่รั่วไหลลงทะเลในรอบ 26 ปีที่ผ่านมาของไทยพบว่าเกิดขึ้นรวมกว่า 176 ครั้งนี่ยังไม่นับบางปีที่ไม่มีข้อมูลบันทึกไว้นะครับส่วนกรมควบคุมมลพิษได้จำแนกเขตความเสี่ยงที่น้ำมันจะรั่วไหลลงน่านน้ำทะเลไทยออกเป็น 4 เขตได้แก่เขตความเสี่ยงสูงมากเขตความเสี่ยงสูงเขตความเสี่ยงสูงปานกลางและเขตความเสี่ยงต่ำโดยเขตความเสี่ยงสูงมากได้แก่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกครอบคลุมพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรีและระยองเพราะเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมมีกิจกรรมการขนถ่ายน้ำมันทั้งบริเวณท่าเทียบเรือและกลางทะเล เห็นไหมครับว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงทะเลมันต้องเกิดขึ้นไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าหลายฝ่ายที่รับผิดชอบมองมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหลายครั้งที่น้ำมันรั่วลงทะเลจำนวนไม่มากก็ไม่ปรากฏเป็นข่าวให้เห็นครับอาจเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นกลางทะเลมีคนรู้เห็นน้อยและไม่ได้ลอยเข้ามาที่ชายหาดทำให้มีประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรงไม่มากนักแต่สิ่งแวดล้อมทางทะเล ไม่รู้ว่าเสียหายไปขนาดไหนแล้วนะครับจนเหตุการณ์ล่าสุดประเดิมต้นปีพ.ศ. 2565 เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองพื้นที่ในเขตความเสี่ยงสูงมากที่น้ำมันจะรั่วไหลตามที่กรมควบคุมมลพิษเขาแบ่งเขตไว้นั่นแหละครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 4 ทุ่มสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดได้รับแจ้งเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเลของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งท่าเรือมาบตาพุดจังหวัดระยองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 20 กิโลเมตร คาดการณ์ว่าเวลาที่เกิดน้ำมันรั่วคือประมาณช่วง 3 ทุ่มเวลาประมาณเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่ทางเรือสามารถหยุดการรั่วไหลของน้ำมันได้ส่วนสาเหตุที่ไม่สามารถหาจุดที่น้ำมันดิบรั่วไหลได้ทันทีเนื่องจากท่อดังกล่าวมีอายุใช้งานนานถึง 26 ปีจึงไม่มีเซ็นเซอร์บอกจุดน้ำมันที่รั่วไหลเหมือนกับท่อรุ่นใหม่ ในตอนแรกนะครับบริษัทได้ประเมินปริมาณการรั่วไหลของน้ำมันแบบ worst case หรือว่าแบบเสียหายมากที่สุดคือจำนวนกว่า 400,000 ลิตรต่อมาการคำนวณปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลก็เปลี่ยนไปครับค่อยๆลดลงเรื่อยๆจาก 400,000 ลิตรเปลี่ยนเป็น 160,000 ลิตรและประเมินล่าสุดเหลือ 20,000 ถึง 50,000 ลิตรตามแถลงการของบริษัทเจ้าของท่อน้ำมัน ปัญหาคือปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลออกมามันมีจำนวนเท่าใดกันแน่ครับแม้ว่าจะยืนยันว่ามีการใช้หลักการทางวิศวกรรมที่เรียกว่า Pressure Balance เข้ามาคำนวณหาปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลแต่ข้อมูลทั้งหมดก็ยังมาจากฝ่ายภาคเอกชนเป็นหลักล่าสุดก็มีการตั้งคณะทำงานเพื่อสืบค้นปริมาณการรั่วไหลที่แท้จริงซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบกันต่อไป อีกปัญหาคือมาตรฐานในการกำจัดคราบน้ำมันครับซึ่งตอนนี้มีการใช้สารเคมีที่เรียกว่า dispersant เพื่อทำให้น้ำมันแตกตัวและจมลงไปในทะเลท่ามกลางการตั้งคำถามจากนักวิชาการนะครับว่านี่คือวิธีการที่เหมาะสมหรือไม่แต่ดูเหมือนว่านี่คือวิธีการที่ไม่ดีนักแต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับเนื่องจากวิธีการที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดคือการใช้บูมล้อมคราบน้ำมันแล้วก็ดูดคราบน้ำมันออกไปแต่ปัญหามีอยู่ว่าจะต้องใช้บูมที่มีความยาว 40 กิโลเมตรในการล้อมคราบน้ำมันแต่ข้อเท็จจริงที่หน่วยงานภาครัฐออกมายอมรับก็คือบริเวณนั้นนะครับต่อให้ระดมบูมเต็มที่แล้ว ก็มีความยาวเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้น ปัญหานี้สะท้อนว่าเราไม่เคยมีแผนการรองรับกรณีน้ำมันรั่วไหลลงทะเลเลยครับ อีกคำถามใหญ่ที่ตามมาคือเรื่องของการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับสำหรับประเทศไทยเราเคยมีบทเรียนมาแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2556 เคยเกิดเหตุการณ์ท่อน้ำมันดิบขนาด 16 นิ้วของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทในเครือปตท.เกิดรั่วไหลบริเวณทุ่นรับน้ำมันส่งผลให้น้ำมันดิบ 50,000 ลิตรไหลลงทะเล ซึ่งยังมีข้อสงสัยนะครับว่าปริมาณน้ำมันที่รั่ว มันคือ 50,000 ลิตรหรือว่ามากกว่านั้นแต่ที่สุดคลื่นก็ได้พัดพาคราบน้ำมันเข้าสู่บริเวณชายหาดอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองสร้างความเสียหายโดยตรงตามมามากมายเลยครับเพราะว่าอ่าวพร้าวเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งการทำประมงแม้ครั้งนั้นจะมีการเร่งแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบแต่ก็ยังไม่ทั่วถึงและเป็นธรรมเท่าที่ควรนะครับ จนทำให้กลุ่มประมงพื้นบ้านกลุ่มผู้ค้าผู้ประกอบการ 400 คนที่ได้รับผลกระทบยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดระยองหลังต่อสู้นานถึง 2 ปีศาลปกครองสั่งให้เอกชนจ่ายชดใช้ชาวบ้าน 203 คน ให้ทำโครงการฟื้นฟู 4 โครงการและติดตามผลกระทบสิ่งแวดล้อมนาน 2 ปี แต่ว่าการเยียวยาก็ไม่คุ้มกับความเสียหายของชาวบ้านครับโดยหลังเหตุการณ์น้ำมันรั่วปี 2556 ผ่านไป 4 ปีมีการจัดงานเสวนาโดยสำนักข่าวสิ่งแวดล้อมเพื่อถอดบทเรียนกับเรื่องนี้ก็พบว่าชาวประมงบางคนต้องหยุดทำประมงออกไปรับจ้างเรือใหญ่ออกไปเป็นรปภ.
ไปปั่นสำล้อ หรือบางส่วนยังคงจับปลาในพื้นที่ แต่ปลาก็ผิดปกติ ตาบอด มีเนื้องอก เคยหรือว่ากะปิที่เคยมีชื่อเสียงของระยองก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลที่ผ่านไป 4 ปีในตอนนั้น แต่ว่าความเสียหายก็ยังคงอยู่กับคนในพื้นที่ สำหรับการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายส่วนใหญ่ยังมีเพียงการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายของบุคคลและทรัพย์สินยังไม่มีการฟ้องร้องเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงขณะที่ในสหภาพยุโรปเขามีกฎระเบียบว่าด้วยความรับผิดทางสิ่งแวดล้อมหรือว่า Environmental Liability Directive ซึ่งแยกออกจากความผิดที่เกี่ยวกับความเสียหายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินหรือตัวอย่างใกล้ประเทศไทยเข้ามาหน่อยคือเมื่อปีพ.ศ. 2560 ทางการอินโดนีเซียได้ยื่นฟ้องต่อศาลในกรุงจาการ์ตาเรียกร้องค่าเสียหายจากปตท.เป็นจำนวนเงินถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐฐานที่ทำน้ำมันรั่วลงทะเลติมอร์เมื่อปีพ.ศ. 2552 สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่เหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงทะเลล่าสุดในปีนี้ 2565 ที่จังหวัดระยองคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยืนยันว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทุกมิติจากเอกชนเจ้าของท่อน้ำมันและบอกให้บริษัทต้องมีกองทุนเพื่อรับผิดชอบปัญหาในระยะยาวซึ่งจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงและมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เหตุการณ์น้ำมันรั่วในไทยจะไม่หมดไปอย่างแน่นอนครับตราบใดที่ยังมีการขนถ่ายน้ำมันอยู่กลางทะเล และมีโครงข่ายท่อน้ำมันในทะเลที่มีการวางมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 และทุกครั้งที่เกิดเหตุก็ตื่นตัวเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ว่าไม่มีแผนสำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวที่ชัดเจนความเสียหายต่อชีวิตและเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ ก็มักได้รับการเยียวยาไม่คุ้มค่าส่วนความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมที่แทบจะประเมินค่าไม่ได้ ก็ไม่ได้รับการพูดถึงมากนักจากผู้รับผิดชอบน้ำมันรั่วลงทะเลไทยกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆแต่ไม่เคยเป็นบทเรียนนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขในระยะยาวได้เลย